ครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพามารู้จักกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่ลำใหม่ล่าสุดที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกอย่าง Su-57 Felon เครื่องบินรบล้ำยุคจากรัสเซียที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นคู่แข่งตัวจริงของเครื่องบินขับไล่ล่องหนชั้นแนวหน้าอย่าง F-35 และ F-22 Raptor โดย Su-57 ถือเป็นเครื่องบินเจเนอเรชันที่ 5 ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำในทุกด้าน ตั้งแต่ระบบการบินที่ซับซ้อนดีไซน์ที่เน้นการพรางตัวขั้นสูง ไปจนถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์และอาวุธที่ครบครันทำให้กลายเป็นเครื่องบินที่กองทัพทั่วโลกให้ความสนใจอย่างมาก สำหรับปี 2025 นี้ Su-57 ได้รับการอัปเกรดหลายด้านเพื่อตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ที่ช่วยให้การตรวจจับและการตอบโต้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้มีแรงขับสูงขึ้น และมีความทนทานต่อการใช้งานในสนามรบจริงได้ดียิ่งกว่าเดิม การออกแบบของ Su-57 นั้นเน้นไปที่ความสามารถในการพรางตัว เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ตัวถังเครื่องบินถูกสร้างขึ้นจากวัสดุผสมคอมโพสิตที่เบาแต่แข็งแรง และยังช่วยลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้ดีมาก ทำให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศหนาแน่นได้อย่างมั่นใจ ในส่วนของสมรรถนะการบิน Su-57 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค 2 และยังสามารถทำความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ระบบเผาไหม้เร่ง Super Cruise ได้อย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากสำหรับเครื่องบินรบยุคใหม่ เพราะช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและยืดระยะเวลาในการปฏิบัติภารกิจให้ยาวนานขึ้น ในเรื่องของเครื่องยนต์ Su-57 ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้มีแรงขับสูงและทนทานกว่ารุ่นก่อนหน้า เครื่องยนต์นี้ไม่เพียงแต่ให้กำลังมหาศาลเท่านั้น แต่ยังช่วยให้การควบคุมทิศทางเครื่องบินทำได้อย่างคล่องตัวด้วยระบบ Thrust Vectoring ซึ่งช่วยให้ Su-57 มีความสามารถในการเคลื่อนที่ในมุมที่เครื่องบินทั่วไปทำไม่ได้ เช่นการเลี้ยวแบบมุมแคบหรือการพลิกหลบอย่างรวดเร็วทำให้เหนือกว่าศัตรูในการต่อสู้ระยะประชิด อีกทั้งยังมีระบบเรดาร์ขั้นสูงแบบ AESA Radar ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน และยังมีความสามารถในการรบแบบ Electronic Warfare ที่ทันสมัยมากขึ้น ในด้านอาวุธ Su-57 สามารถบรรทุกขีปนาวุธและระเบิดได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะไกล ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นและอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงโดยทั้งหมดถูกบรรจุไว้ในช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวเครื่องบิน เพื่อรักษาความสามารถในการพรางตัว นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมภายนอกได้เมื่อต้องการปฏิบัติการที่ไม่ต้องเน้นความล่องหนมากนัก การอัปเกรดในปี 2025 ยังรวมถึงระบบห้องนักบินที่ทันสมัยยิ่งขึ้น แผงควบคุมเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่หลายจอที่แสดงข้อมูลการบิน อาวุธและสถานการณ์รอบด้านแบบเรียลไทม์ ช่วยให้นักบินตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นและกองบัญชาการภาคพื้น ทำให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสานงานได้ดียิ่งกว่าเดิม สรุปแล้ว Su-57 Felon ในเวอร์ชันปี 2025 นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่คือการแสดงศักยภาพของเทคโนโลยีการบินรัสเซียที่พัฒนาเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านการรบทางอากาศในอนาคต ทั้งในด้านความเร็วความคล่องตัวความสามารถในการพรางตัวและระบบอาวุธที่ครบเครื่องถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของโลกการบินยุคใหม่ที่เราจะได้เห็นมากขึ้นในสนามรบจริง